ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เปลือกหอยข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
ปืนใหญ่ไม่จำกัด
ร้อนกันจริงๆใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
กิเลนน้อยมาแล้ว
อย่าตีฉัน ตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง รอก่อนพ่อข้าจะกลับไปฟังหัวหน้า
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้ง ใครกล้ามาขวางข้า
ถ้วยสมบัติทอง
กิเลนน้อยมาแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทอง
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
ถ้วยสมบัติทอง
เวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
<laughs> สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
เปลือกหอยไข่มุก
มาเล่นด้วยกันสิ กิเลนน้อย กิเลนนำโชค ข้าจะไปถึงทะเลให้เรียบเลย
Perfect.
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
สุดยอดไปเลย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
รักนิรันดร์
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
ของ
เปลือกหอยไข่มุก
สุดยอดไปเลย
กิเลนน้อย
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
สายฟ้าฟาด
กิเลนนำโช ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าลอยจะระเบิดได้ ตีของฉันจะระเบิดแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย Perfect เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย
จากชิดกระจาย
สุดยอดไปเลย
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าจะเจ้า
เปลือกหอยไข่
Perfect.